ครับ ก็รอ พอเปิดออนตู้เสร็จแล้วก็รอให้กระพริบ จน ตัวตู้สาขาทั้งสองตู้กระพริบ ในจังหวะเดียวกัน ครับ ก็ ตอนนี้ก็คือตู้สาขา ทั้งสองตู้ กระพริบ จังหวะเดียวกันครับ ก็คือ อันนี้คือปกติแล้วครับ ก็ตู้ส่วนตู้เมนเนี่ยก็คือจะมี กระพริบสีแดงบ้าง
อะไร
อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ